อาจารย์ เราไม่ได้มองลูกค้าสองล้านคนที่อยู่ในระดับอุดมศึกษา นะคะ ฮะ ก็การบันทึกผลการเรียนก็อยู่ที่เราก็บอกว่าจะกำหนดเป็นแต้มเป็นอะไรเนี่ย โดย ถ้าถ้าเอามาจากเทียบโอนประสบการณ์ส่วนใหญ่จะไม่มีแต้มอยู่แล้วล่ะ จะมีแต่ว่าเป็นสมรรถนะที่ทำได้ตามนี้ตรงกับผลลัพธ์ของรายวิชานี้ทุกประการไม่ได้ A ได้ไม่ได้ B ไม่ได้ C แต่สมรรถนะของเขาตรงกับผลลัพธ์ของรายวิชา นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรายวิชาต่างๆท่านก็เอาเอาแต้มตามที่เขาได้มานั่นแหละที่ท่านตกลงร่วมกันน่ะถ้าบอกว่า ได้ C ของเชียงใหม่ท่านยอมรับผลการเรียนนี้เขาก็คือเขาก็เป็น C ของท่านได้ A ของราชภัฏภูเก็ตท่านยอมรับ A ภูเก็ตเขาก็เป็น A ของท่านด้วย นะคะถ้าถ้าถ้าเป็นในระบบมา เอามาคิดคะแนนสะสมได้ ส่วน มาเนี่ยก็มาบันทึกมาคำนวณเป็นแต้ม ให้สถาบันผู้บันทึกประเมินเป็นตัวอักษรอันนี้กรณีผู้เรียนได้รับหน่วยกิตจากการลงทะเบียนในสถาบันหลายแห่งแล้วเอาผลมาเทียบโอนอาจ สถาบันก็บันทึกมันเป็นตัวอักษร ผ่านไม่ผ่าน ค่ะ แต่เมื่อกี้ถ้าท่านมีความตกลงร่วมกันนี่ท่านเอามาคำนวณได้เลยแต่ท่านนั้นไม่ได้มีข้อตกลงท่านก็อาจจะแค่ว่าโอเคเขาได้ C มาถ้าเขาให้ผ่านก็ไม่มาไม่มาคำนวณเครดิตเอ้ยไม่มาคำนวณ จี พี เอ ให้นะคะอันนี้ก็นิดหน่อยมันก็ติดติดติดขัดขัดติดนิดนึงนะคะ คุณ อันนี้อะไรอีกการให้คุณวุฒิก็มีหลากหลายนะคะตามที่ท่านจัดค่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ ฮะ นี่ถ้าเขาจะได้ปริญญาของท่านเขาก็ต้องเป็นไปตามตามข้อกำหนดตามเงื่อนไขของท่าน ค่ะ ค่ะ ก็ จะต้องมีฐานข้อมูลในการลงทะเบียนต้องมี <laughs> ประกันคุณภาพหกด้าน อย่างน้อยหกด้าน ด้านผู้เรียนค่ะอาจารย์ กำกับมาตรฐาน บัณฑิต นักศึกษา อาจารย์ หลักสูตร ถึงสนับสนุนการเรียนรู้ ก็เหมือนกันนะคะเหมือนหลักสูตรทั่วๆไปนะคะ เหมือนหลักสูตรทั่วๆไป
ผมผมเรียนถามนิดนึงครับหลักสูตรที่มีการดำเนินการระบบเครดิตแบงก์เนี่ยที่ท่านผอบอกว่าหลักสูตรเนี้ยต้องผ่านการรับทราบจากกกอถูกไหมฮะ
ค่ะ อือฮึ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นมคอสองเดิมมันจะมีคุณสมบัติการรับเข้าทีนี้พอระบบเครดิตแบงก์ก็จะมีคุณสมบัติการรับเข้าอีกแบบหนึ่งซึ่งจะไปขัดแย้งกับคุณสมบัติการรับเข้า
เขาเขาถึงให้ท่านแจ้งสภาและแจ้งต้นสังกัดไงคะว่า
ก็คือก็คือหมายถึงว่าต้องปรับเป็น
ไม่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 ท่านก็บอกว่ามันจะมีอยู่บังเอิญดิฉันดิฉันไม่ชอบไม่ชอบ
ปรับไหมฮะหรือว่าไม่
หน้าตาแบบนี้เลยอะมันหาสไลด์ยาก
ครับ
มันจะกลับไปที่สไลด์ที่เรียนอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยดูสิ ไปทำไงอะ จะกลับไปสไลด์ที่ประมาณที่บอกว่าท่านต้องแจ้งสภาเนี่ย
ก็คือเอาเป็นชื่อหลักชื่อละชื่อหลักสูตรแล้วแจ้งสภาว่าหลักสูตรนี้จะมีการดำเนินการ ระบบ
อาจารย์เอาตัวนี้ออกมันชอบหน้าตา
สะสมหน่วยกิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เราถึงบอกว่า ต้องเป็นหลักสูตรที่เรา รับทราบแล้วใช่ไหมคะทีนี้ท่านเวลาท่านจะบอกว่าท่านจะทำเครดิตเครดิตหลักสูตรที่จะทำ
ใช่
credit bank เนี่ยประกอบด้วยหลักสูตรอะไรบ้างท่านก็ต้องไปหยิบหลักสูตรที่ท่านรับทราบที่เรารับทราบแล้วเนี่ยบอกหลักสูตรนี้จะทำ credit bank ซึ่งในการทำ credit bank เนี่ยมันจะถูก waive ตั้งแต่เรื่องของคุณสมบัติผู้เรียน ถูกไหมคะ เนี่ยสภาจะเปิดเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบโดยอธิการเนี่ยจะต้องเสนอขอความเห็นชอบสภาและแจ้ง พิจารณาว่าท่านจะจัดการเรียนการสอนระบบคลังเครดิต อ่าซึ่งก็มีเงื่อนไข
พอผอคะคือว่าของเราอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเรามีเอ่อ ระเบียบบุคคลภายนอกซึ่งเป็นแบบสะสมหน่วยกิตเหมือนกันอันนั้นก็คือใช้ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าผ่านสภาเรียบร้อยแล้ว
อาจจะ ปรับตามนี้
ต้องมาปรับ
ถ้าถ้าเป็นไปถ้าไปถ้ามันเป็นตามเงื่อนไขนี้ก็ก็ใช้ตัวนั้นเลยแต่ทีนี้อาจารย์ต้องแจ้งบังเอิญแนวทางนี้เขาต้องให้เราแจ้งแจ้งสปอวด้วย
อ๋อค่ะมันก็จะใกล้เคียงอยู่ อืม
ว่าท่านจะทำระบบคลังเครดิตในหลักสูตรอะไรบ้าง แล้วอย่างที่นำเรียนนะคะว่า ในสไลด์สุดท้ายเราถึงได้สรุปให้ท่านดูว่า ที่มาของการสมมติท่านมีคลังเครดิตนี้นะ มีถ้าเขาต้องการการดีกรีมีหลักสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีสี่หลักสูตรที่จะให้เขาทำสะสมหน่วยกิตได้ท่านก็ที่มาของเขาก็มีตั้งแต่ว่าเขาอาจจะเรียนมาจาก มหาลัยใดมหาลัยหนึ่งแล้วก็ขอเทียบโอนมาเรียนที่นี่แต่ว่าไม่ได้เรียนในระบบนะขอเรียนในในแบบคลังหน่วยกิตคือตามตามเวลาที่เขาพอจะมาเรียนได้ เพราะตรงนี้เราบอกเราเน้นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเราไม่ได้เน้นเรื่องของการเรียนรู้ในระบบคือส่วนใหญ่ถ้ามาเรียนรู้ในระบบเนี่ยคือเขาก็ต้องมาเข้าคลาสมาลงทะเบียนมามาเรียนหนังสือตามแผนที่อาจารย์บอกแต่อันนี้เขามาแบบเรียนแบบคลังเครดิตอะตามตามเวลาที่เขามี ซึ่งมันก็อยู่ที่ท่านท่านท่านจะเปิดให้เขามาเรียนช่วงไหนสมมติดิฉันมาเรียนหลักสูตรการโรงแรม อ่าดิฉันเป็นเป็นพนักงานอยู่โรงแรมแถวๆเนี้ยสักโรงแรมหนึ่งดิฉันอยากได้ปริญญานี้ พอดิฉันเอาประสบการณ์มาเทียบถ้าอาจารย์พิจารณาดิฉันแล้วอ๋อถ้าคุณจะจะมาเรียนกับเราเนี่ยคุณจะต้องมาลงนู่นนี่นั่นดิฉันก็ต้องมานั่งดูว่าวิชาที่ดิฉันมาเรียนเนี่ยดิฉันมาเรียนได้ได้ในตอนไหน ได้ในตอนไหนดิฉันอาจจะไม่สามารถมาเรียนไปเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นตามท่านได้แต่บังเอิญท่านบอกว่าท่านมีเปิดวันหยุด วันเสาร์ทุกวันเสาร์เท่านี้ดิฉันก็มานั่งเรียนกับนักศึกษาในคลาสได้นะอาจารย์ แต่ดิฉันไม่ได้เป็นนักศึกษาในคลาสดิฉันเป็นนักศึกษาที่มาอยู่ใน credit bank แบบนี้ค่ะ แล้วแล้วแล้ววิชาบางวิชาดิฉันไม่ต้องเรียนเพราะดิฉันเอาประสบการณ์ของดิฉันมาเทียบ มาเทียบเลยประสบการณ์ของดิฉันมาเทียบเลยเพราะดิฉันทำงานมาตั้งเท่าไหร่ ทำงานมาตรงนี้ดิฉันมามาเทียบเรื่องของบางทีงานปูเตียงดิฉันไม่ต้องเรียนละ งาน back office หลายๆอันดิฉันไม่ต้องเรียนแล้วเพราะดิฉันทำมาจนช่ำชองดิฉันสอนสอนลูกศิษย์อาจารย์ได้ก็แล้วกันเพราะดิฉันมีประสบการณ์ตรงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่าดิฉันก็มาเรียนในสิ่งที่ดิฉันไม่มี มาเติมเต็มในสิ่งที่จะให้ให้สมกับการเป็น Bachelor Degree ตรงนั้นดิฉันอาจต้องมาเติมเต็มเรื่องของ thinking เรื่องของอะไรซึ่งเป็นวิชาอะไรบ้างอาจารย์ก็ใส่ให้ดิฉันแต่การเรียนของดิฉันอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะมาลงคอร์สตามท่านตามคลาสไม่ได้ดิฉันอาจจะมาแจมในบาง คอร์สที่ตรงกับที่เวลาดิฉันมีดังนั้นลูกศิษย์ท่านที่เป็นคลาสปกติวันหนึ่งก็อาจจะเห็นดิฉัน อีกวิชาหนึ่งอาจจะไม่เห็นอะไรเนี่ยตัวดิฉันก็จะจะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหลายๆอันดังนั้นท่านก็ใช้ระเบียบของท่านที่มีอยู่แล้วดูกับระเบียบอันนี้แล้วก็อย่าลืมแจ้งเราด้วยเราจะได้รู้ว่าท่านมีการจัดการเรียนการสอนแบบ คลังเครดิตในในหลักสูตรอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นภาพเนาะ
แล้วประกันระดับดีขึ้นไปอะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ไหนตกข้อไหนอะ ข้อไหนที่ประกันระดับดีขึ้นไป
ที่ โบเห็นเหมือนกับมันจะมีมี
ข้อไหนอาจารย์
หลักสูตรนะครับหลักสูตรต้องประกันระดับดีขึ้นไปแล้วก็จะเรียนถามท่านผออีกอันหนึ่งก็คือว่า ทำประกันเนี่ยมันต้องทำประกันแยกหรือว่าเป็นประกันรวมหลักสูตร
เดี๋ยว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 ขอขอเดี๋ยวอันนี้หลักสูตรเดิมที่สถาบันจัดการเรียนการสอนอยู่แล้วโดยปรับปรุงเพิ่มระบบการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้สอนได้ต้องมีผลประกันคุณภาพในระดับดีของหลักสูตรนะ ไม่ใช่ของสถาบัน
ก็คือหมายถึงว่าตอนที่ส่งรายชื่อหลักสูตร
ของตัวหลักสูตรเดิม ของตัวหลักสูตรเดิม
ฮะส่งรายชื่อหลักสูตรเข้าสภาต้องแนบผลประกันที่เป็นระดับดีขึ้นไปแนบเข้าไปด้วยถูกไหมครับว่าว่าหลักสูตรเนี้ยสามารถที่จะเปิดคลังหน่วยกิตได้
อือ ใช่ ใช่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 
ใช่ไหมครับแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอตอนตรวจเนี่ยมันก็จะต้องมาตรวจเพิ่มเติมในส่วนของตัวระบบการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสในเรื่องของตัว
คลังเครดิต
นักศึกษาคลังคลังหน่วยกิต
ใช่
ที่จะสะท้อนออกมา
ใช่แต่แต่มันยังอยู่ในหลักสูตรเดียวกันนะไม่ต้องประเมินคนละหลักสูตรนะ
ใช่ ก็ก็ประเมินร่วมกันแต่ว่าให้มี
ใช่
bullet ตัวนี้เพิ่มเข้ามาโอเค
ถูกถูกว่าว่าท่านมีในระบบแล้วท่านก็มีคลังเครดิตด้วย
ครับ ครับ
อ่าอันตอนแรกนึกว่าระดับสถาบันดีนี่คือหลักสูตรหลักสูตรหลักสูตรโอเคโอเค
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมผมพูดถึงระดับหลักสูตร ครับ
อ่าถ้าเป็นหลักสูตรเนี่ยแค่หลักสูตรดีเพราะเราถือว่าก็มันดีไงเราถึง
ครับ เพราะฉะนั้นครั้งแรกนี่ก็คือยังไม่มีตัวการเรียนการสอนยังไม่มีตัวเรื่องของระบบสะสมหน่วยกิตแต่ก็เอาเป็นผลดีขึ้นมาก่อน
ประกันอ่าประกันดีขึ้นไป
ถูกไหมครับแล้วพอปีปีถัดไปปุ๊บก็จะมีเรื่องของตัวการจัดการเรียนการสอนระบบสะสมหน่วยกิตแล้วก็ดีต้องต้องคงที่ดีตลอดถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะเราจะประกันคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย นะคะ พอเป็นหลักสูตรใหม่ยังไม่มีผลแต่ถ้าเป็นหลักสูตรที่นั่นนะอ่าดิฉันก็เลยงงโอเคใช่ค่ะใช่
อาจารย์ค่ะขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะคะค่ะถ้าสมมติว่าเออเขาลงลงเรียนที่สมมติว่าเก็บหน่วยกิตที่ราชภัฏเยอะแยะเลยแล้วก็บอกว่าอ่ามาลงทะเบียนที่เราเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาขอปริญญาที่เราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เขาทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ถ้าอาจารย์ยอมรับ เพราะมันมีอยู่ข้อหนึ่งว่าอาจารย์อาจารย์ต้องยอมรับ ถูกไหมคะเขาเขาเขาคือเขาอาจจะเอาผลการเรียนจากที่เคยเรียนที่ราชภัฏแล้วก็มาให้อาจารย์ เทียบโอนเข้ามาถ้าอาจารย์ยอมรับผลการเรียนเหล่านั้นบอกโอเคอะแต่คุณต้องเรียนเพิ่มหนึ่ง สอง สามนะก็ว่ากันไป อยู่ที่อาจารย์แล้วผลการเรียนตรงนี้ถ้าเป็นมหาลัยที่มีความมีมีข้อตกลงร่วมกันเอามาคิดเกรดสะสมได้แต่ถ้าเป็นมหาลัยที่ไม่มีข้อตกลงร่วมกันก็ไม่ต้องเอามาคิดเกรดสะสม แต่ว่าจะได้ดีกรีของท่านต้องมาอยู่กับท่านไม่น้อยกว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่พูดถึงหนึ่งในห้าประมาณเนี้ยเอ่อหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ของเครดิตรวม ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีหลายคนมากเลย วิ่งไปจะไปเอาปริญญา มบางแห่ง ด้วยค่านิยม เขาก็โอ้ยไม่เอาอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีการดูดกันแบบเนี้ยดูดเขาเรียกดิฉันจะเรียกว่าดูดแล้วนะ <laughs> ดูดกันแบบนี้มันก็ต้องมีการ ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะอาจารย์ ยอมรับไหมทำความร่วมมือร่วมกันไหมแต่ที่เรามีทั้งหลักสูตรของท่านเองโดยเฉพาะหรือหลักสูตรที่ท่านไปทำกับคนอื่น ได้หมดถ้าไปบูรณาการกับคนอื่นไปสร้างความร่วมมือกับคนอื่นก็ได้ วิศวะ สามสิบแห่ง โอเค เอ็ม โอ ยู ร่วมกันรับรองกันดิฉันอาจจะเรียนที่นี่ที่นี่ที่นี่เสร็จแล้ว drop ไปไปทำงานเสร็จแล้วอยากจะเข้ามาอีกเอานั้นมาได้มาขอฝากมาเทียบโอนมาเทียบอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องเราถึงเราต้องมีหน่วยงานเฉพาะไงอาจารย์ก็ต้องนั่งดูว่าเขามาด้วยประเภทไหน มาด้วยผลการเรียนในระบบมาด้วยประสบการณ์มาด้วยใบ cer มันมีมาตั้งเยอะอะ ถ้ามาด้วยประสบการณ์อาจจะไปเป็นช่างมาสัก ยี่สิบปี สมรรถนะของความเป็นช่างยนต์นะมาขอวิศวกรรมเครื่องกลได้ไหมอะ จบอะไรมาตอนนั้นจบปวส เดี๋ยวฉันอาจจะมาเรียนอีกนิดหน่อยเอง ท่านก็ทำให้ได้แต่ว่าอาจารย์โอ้ไปทำงานเครื่องกลเครื่องยนต์มาตั้งเท่าไหร่แล้ว นี่ท่านต้องไม่ต้องมาเรียนอะไรนะคะกลหนึ่งกลสองเพราะแทบจะ แทบจะสอนได้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ลักษณะก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ ใน credit bank เปิดออกมาให้ หน้าสไลด์สุดท้ายมันถึงได้ได้เป็นภาพภาพเนี้ยค่ะจะมาจากแบบไหน การเรียนในมหาลัย มาจาก สถาบันของเราเองหรือมาจากของคนอื่น มาจากการเรียนออนไลน์ ท่านก็บอกออนไลน์ก็หลากหลายแล้วนะเดี๋ยวนี้เริ่มมีออนไลน์ที่หลากหลาย <coughs> มาจากใบ cer certificate มาจาก short course ต่างๆมาจากประสบการณ์ การทำงานมาด้วยตัวเอง อ่าแล้วก็พอเทียบเข้ามาแล้ว มาฝากมาคำนวณเป็นเครดิตให้ มีทั้งแบบที่คิดเกรดกับไม่คิดเกรด บางอันมีเป็นเครดิตไม่คิดเกรดเพราะว่าไม่รู้จะให้เกรดยังไง รู้แต่ว่ามีสมรรถนะแบบนี้ แต่บางอันให้เกรดด้วยเพราะวัดมาด้วยเกรดมา ท่านก็เอามามา แล้วจากนั้นท่านจะเติมให้เขาเติมอะไร เขามาเรียนกับท่านเสร็จเขาวิ่งไปที่อื่นอีก ก็ยังได้อีกนะ เพราะว่าตรงส่วนกลางนี้อนาคตสปอวเองโดยโดย ที ซี ยู อาจจะทำหน้าที่เป็นเครดิตกลางให้ก็ได้ แต่ตอนนี้แต่ละแห่งก็ทำเครดิตของตัวเองไป ตอนตอนที่เราเราทำโมเดลนี้เราคิดว่าถ้าอนาคตข้างหน้าเราเป็นเครดิตกลางนะเราอาจจะพัฒนาระบบตรงนี้เชื่อมโยงให้ทุกสถาบันเลย แล้วพอจะ grant ปุ๊บพอมาหาหอการค้าหอการค้าก็วิ่งเข้าไปที่เครดิตกลางอ้อเด็กคนนี้มาเรียนนู่นนี่นี่นี่นั่นมาหอการค้าโอเค ให้ก็แล้วแต่ ตรงนี้เราก็วางแผนตรงนี้ค่ะ พัฒนาระบบแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วจะลองลองทำดู คือคือตอนตอนที่ตอนที่ทำโมเดลเนี้ยคุยกับทาง ที ซี ยู ไว้แล้วเราเลยเลยจัดเชิญ professor ยุนคีนจากเกาหลีค่ะอาจารย์มาคุยกับพวกเราเพราะเขาทำ credit bank ที่เกาหลี เราอยากได้ความสมหวังและความล้มเหลวของเขามาเลย และช่วยบอกเราหน่อยว่าอันไหนพี่กเป็นข้อผิดพลาดเราจะได้ไม่เดิน ข้อไหนที่เป็นข้อข้อที่ดีเราจะได้ทำตาม เขาบอกว่าของเขาเนี่ยที่ถูกสั่งให้ทำเพราะตอนนั้นประธานาธิบดีปักจุงฮีแกบอกว่าอยากได้ดีกรี ช่วยเอาประสบการณ์การเป็นประธานาธิบดีไปหน่อย ท่าน professor คีนก็เลย <coughs> ดำเนินการมา เราก็ได้มา แต่มันก็มีมันก็เยอะอาจารย์ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปดู ปรากฏเจอโควิด สิบเก้า ก็เลยต้องถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ แต่คุณคีนมาก่อนที่เขาจะไม่ให้ออกจากประเทศ เขามาตอนต้นกุมภาพอคุณคีนกลับไปก็ระบาดพอดี เกาหลีเกิดเหตุพอดี เราก็เลยไม่กล้าไป เดี๋ยวประเทศไทยไม่ให้เข้าประเทศ <laughs> เราก็เลยหยุดอยู่กับที่ แต่เราตั้งใจจะทำต่อ อันนี้ก็ตัวตัวสไลด์